สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรารายการคิสดีมีสาระ ดิฉันนางสาวชนิชาเทพนะค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยนุช พรหมจันทึกค่ะ สโลแกนรายการนะคะ เกิดมาไม่เคยเจอรัก
เกิดมาไม่เคยเจอรักแท้ เจอแต่รักแร้ที่เหม็นเหม็น
เจอแต่รักแร้ที่เป็น เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสำนวนไทยคืออะไร
สำนวนไทยคือ ถ้อยคำหรือข้อความที่ถูกกล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายแฝงอยู่
หรือกล่าวได้อีกนัยหนึ่งว่า สำนวน คือ ถ้อยคำ กลุ่มคำ หรือเรียบเรียงขึ้นมาในเชิงอุปมาอุปไมย และแฝงไปด้วยความลึกซึ้ง หยาบคาย ให้ผู้ที่ได้รับได้ตีความหมายเอง
เราจะยกตัวอย่างสำนวนไทยหนึ่งสำนวนให้ได้เข้าใจกันค่ะ สำเนียงส่อภาษา
กิริยาส่อสกุล
ภาษาที่คุณใช้ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะใช้ภาษาฝรั่ง หรือภาษาอะไรก็ตาม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องคุยกับแขกให้รู้เรื่อง ภาษาไทยก็เช่นกัน ภาษาที่คุณใช้คุยกับพนักงาน ควรเป็นภาษาที่ถูกต้องและสุภาพ ที่นี่เป็นโรงแรมชั้นหนึ่งไม่ใช่ตลาดสด ฉันกลัวว่าแขกที่เข้ามาจะเข้าใจผิดว่าเขามาผิดที่ เพราะว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล
นางจิ้งหลิง
ฉันยังพูดไม่จบ และอีกหนึ่งข้อ ที่นี่มียูนิฟอร์มเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าแต่งตัวล่อแหลมมาอีก เพราะฉันกลัวแขกจะเข้าใจว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ขายบริการ แต่ขายเนื้อสดด้วย
นางจิ้งหลิงมันชักจะมากเกินไปแล้วนะ
ฉันพูดจบแล้ว ไปได้ละ
สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล สำนวนนี้มักจะใช้พูดถึงการดูบุคลิก ลักษณะท่าทาง คำพูดของคน เพราะสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล บอกให้เรารู้ว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร
จากคำพูดไม่กี่คำก็ใช้ตัดสินคนนั้นได้ทันทีเลยว่าคบได้หรือไม่ นำความเดือดร้อนมาให้เราหรือไม่ เกิดมา
หนึ่งสอง
แน่ ตอนกูกำลังมีไฟแล้ว บางที
โอ้ my god.
บางทีจาก บางทีจากคำ